ทำไมหน้ามันจัง เอาซับนิดนึง หน้ามันมากเลยอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ มัดผมดีไหม ไลฟ์ตอนกลางคืนบอกเลยก็มาดูกันทุกครั้งเลย ทุกคนก็มาดูทุกครั้งเลย เข้าไลฟ์ตอนกลางคืนก็มาดูทุกครั้ง โอ้ย ไม่มีฟิลเตอร์อันไหนสวยเลย อยากได้ฟิลเตอร์สวยๆ ไม่มีอันไหนสวยเลย ใช้อันนี้ก็ได้ อันเดิมที่เคยใช้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ แต่ทุกคนก็ยังไม่นอนเหมือนเดิมนะคะ ไลฟ์ตอนนี้คือทุกคนก็ไม่นอน สวัสดีนะคะ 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 หิวน้ำแล้วหนึ่งขอบคุณ35ดาวนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่วิริญญานะคะ น้องหรือพี่ไม่รู้เรียกพี่มาก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ปล่อยให้การนอนเป็นหน้าที่ของเด็กใช่ งงกับตัวเอง ได้แต่ตัวเองอุ้ย แต่ว่ามาดูบ่อยหรือเปล่า หรือว่าไม่บ่อย มาจุบที จุบเลยเหรอ สวัสดีนะคะทุกคน แล้วก็คือทุกคนอ่ะ ก็ไม่นอนเหมือนเดิมนะ ไลฟ์ตอนนี้ก็คือไม่นอนนะ เอาทุกคนเขาหอมรูซิปกางเกงแล้วมึงนะ ขออนุญาตรูดซิปกางเกงก่อน เอาแล้วไง ไม่รูดซิปกางเกงตลอดเลยนะคะทุกคน โอเค โอเค ทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหม ไม่เห็นหรอกเนาะใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> น่ารักขอบคุณค่ะ คือทุกคนก็ยังไม่นอนเหมือนเดิมเขาก็งงเหมือนกันเขาเพิ่งกินปวดท้องอ่ะ กินมาม่า ไปเพราะว่าไม่ค่อยกินข้าวนะวันนี้กว่าจะกินข้าวมื้อแรกก็4 โมง ก็เลย ปวดท้องถามจริงทุกคนยังไม่นอนกันจริงๆใช่ไหมเนี่ยมาดูไลฟ์เข้า200กว่าคนเนี่ย อ่ะปล่อยให้การนอนเป็นหน้าที่ของเด็กนะคะแล้วเราก็มาคุยกันละหนึ่งแค่นี้ก็สวยแล้วจริงเหรอน่ารักมากอยากได้แฟนแบบนี้จริงเหรอคะอยากผมตรงอ่ะพี่ข้าแนะนำยาสระผมหน่อยพี่ข้าใช้ยาสระผมของคุณหมอเลยนะพี่ข้าเป็นเชื้อราที่หัวนะก็เลยต้องใช้ยาสระผมของคุณหมอ มุกนี้เหมือนมุกละจริงเหรอลุกไหน ลุกไปซะไม่อยากเห็นหน้า ชื่อลุกเลยนะคะลุกไปซะไม่อยากเห็นหน้าค่ะ ผมคืออัศวินอัศวินอีกแล้วอัศวินคืออะไรเห็นคนโพสต์เยอะมากเลยว่าอะไรนะอัศวินอัศวินอะไรสักอย่างนี้คืออะไรหรอ อัศวินคืออะไรอ่ะสวยมากเลยขอบคุณค่ะ อัศวินคืออะไรอ่ะงงมากเลยเห็นคนโพสต์เรื่องอัศวินเยอะมากเลยคืออะไรหรอมีใครรู้ไหมอธิบายให้ฟังหน่อยได้ปะทำไมเราไม่รู้อ่ะอายุ19ค่ะ กำลังจะ20แล้ว ลุกน่ารักลุกไปซาไม่อยากเห็นหน้าอย่างนี้ อยากได้แฟนอ่ะ <laughs> ถ้าถามจริงเป็นแฟนเนี่ยทุกคนพูดอย่างนี้ใช่ปะพอเป็นแฟนจริงๆทุกคนก็จะแบบ นู่นไม่ชอบนี่ไม่ชอบอัศวินไม่เคยนอนจริงเหรอคืออัศวินมาจากการที่ไม่นอนก็เลยเรียกว่าอัศวิน มาแล้วสวัสดีนะคะกำลังจะนอนเลยเฮ้ยคุยกันก่อนสวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะคุยกันได้นะคะคืออัศวินมาจากการที่เราไม่นอนเนาะ หุยคนไม่นอนเยอะมากเลยทำให้เรารู้ว่าวันนี้ว่าแบบ คนนอนดึกแบบเราโคตรเยอะ คนนอนดึกแบบเราเยอะมากเลยอะ อัศวินขี่ม้า ขี่ม้าอะไรม้าขาวเปล่า <laughs> คือวันนี้เขาไม่รู้เลยว่าคนแบบคนไม่นอนแบบเราเยอะมากทุกคนนอนดึกมากอยากเล่นสร้างห้องสักไหนใครอยากเล่นก็ต้องมาดูนะคะน้องนัทวันนี้นะคะนอนตอนนี้ตื่นกี่โมงอุ้ยนี่แค่ตี 2อะบอกก่อนปกตินอนกี่โมงรู้ไหมนอน6 โมงจ้ะตี 5จ้ะทุกคน พี่สวยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อัศวินรัตติกาลมันใช้ชีวิตกลางคืนอัศวินรัตติกาลมาจากอะไรอะไรอะไรก็ชมพูใช่ข้าวหอมใช้แต่อะไรเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะทุกคนแว่นนี่ดูแว่นเป็นสีชมพูแว่นก็สีชมพูนะคะเพราะว่าเป็นโรคบ้าสีชมพูนะคะใครเข้ามาฝากกดแชร์หน่อยนะคะ นี่ ใส่แว่นสีชมพูโชว์รับไป1ทีแต่แว่นนี้นานมากเลยใช้ตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมอะ ตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมแล้วก็ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะความจริงมันควรเปลี่ยนแล้วเพราะว่า แว่นมัวมากพี่ฟุกตอนไหนมาอุบลฟุกไหน ฟุกนี่หรอไม่ใช่ฟุกนะคะอันนี้ข้าวหอมนะคะทุกคน ไม่ใช่ฟุกนะ FC ครับชอบมาก10คะแนนชอบกี่คะแนนบีบแก้มให้ดูหน่อยสิคะพรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงพรุ่งนี้ไลฟ์2 ทุ่มค่ะ โอเคไม่มีแก้มคือทุกคนบอกให้ข้าวหอมบีบแก้มใช่ไหมแต่อยากจะบอกว่าข้าวหอมเป็นคนไม่มีแก้มอะค่ะ ไม่มีแก้มไม่มีแก้ม คุณเป็นไงบ้างอ่ะมันคือแว่นปลอมมันคือแว่นปลอมคือสายตาคืออะไรอันนี้เป็นแว่นกรองแสงนะคะตัดไว้เล่นเกมแต่ว่าตอนนี้มัน มัวหมดแล้วนะคะฉะนั้นทุกคนสามารถส่งดาวได้นะคะเพื่อเป็นการโดเนทให้น้องข้าวหอมไปซื้อแว่นใหม่เพื่อทำการ stream นะคะอยากเป็นเด็กพี่ต้องทำยังไงก็ตกหลุมรักต้องทำยังไง ขอใจหน่อยขอใจหน่อย แว่นใส่แว่นน่ารักไหมแว่นนี้ไม่ค่อยเข้ากับหน้าเห็นไหม เห็นปะ เห็นปะว่าแว่นมันไม่เข้ากับหน้าทุกคนมันเมื่อก่อนเด็กไงก็เลยใส่แว่นสีชมพูแต่ตอนนี้คือโตแล้วแว่นสีชมพูก็คือไม่เหมาะนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเอาตุ๊กตามาวางตรงขาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ชอบขอบตามึงเริ่มไม่ไหวแล้วนะเอาเอาเลย ขอบตาบอกเออไม่ไหวแล้วฝนตกอ่ะ ฝนตกอ่ะ บ้านทุกคนฝนตกไหม มาจากเครื่องแบทแมนครับ เครื่องแบทแมนคืออะไร อะไรคือเครื่องแบทแมน ไม่เข้าใจ